ณวันนี้นะอยากจะขอบคุณก็คือขอบคุณ ที่เป็น ก็คือเป็นภรรยาที่ดีมาก แต่ที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้คือทำหน้าที่เป็นทั้งภรรยาและแม่ของลูกที่ คือผมพูดกับตัวเองว่าผมโชคดีมากนะผมเห็นเวลาเขาเลี้ยงลูกตั้งแต่อุ้มท้องจนกระทั่งทุกวันนี้ลูกแฝดคลอดออกมาเนี่ยก็คือ ผม ไม่มีอะไรจะ ใช้คำว่าหาที่ติไม่ได้ ไม่มีอะไรที่มีสิทธิ์ติ คือแม่คนนี้เลย นั้นผมมองว่าผมเป็นผู้ชายที่โชคดีแล้วก็ มันมีความสุขมาก แต่ทุกวันนี้ก็คือถ้าเกิดถามผมว่าอะไรที่ผมอยากรู้เรื่องนี้แหละ คือเป็นคุณแม่ของลูกผมที่ไม่มีที่ติ นี่ คือสิ่งที่ผมอยากขอบคุณ
สาระชมเหรอ <laughs> ก็ จะบอกว่า thank you for giving me this life
มองไม่ได้
คือ ชมรู้ว่าแบบ มีหลายคนอยากจะอยู่ตรงนี้ having this life เนี่ย มันไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าแบบ ถ้าชมไม่มีพี่
ขอจุด
รักเธอ อยากให้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหนให้เธอนับดวงดาวที่มัน